นางออนาซากิฟเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยและคณะ เดินทางไปที่บ้านเลขที่ 86 หมู่ที่ 21 ตำบลนาบ่อคำ อำเภอเมืองจังหวัดตาก เป็นบ้านของนางสว่างกาเหว่าและนางใหม่กาเหว่าซึ่งเป็นแม่และภรรยาของนายศรีทัศน์กาเหว่าแรงงานผู้เสียชีวิตจากสถานการณ์ความไม่สงบในอิสราเอล เพื่อเยี่ยมให้กำลังใจครอบครัวและแจ้งสิทธิประโยชน์ที่ครอบครัวพึงได้รับเช่นเดียวกับชาวอิสราเอลโดยยังคงค้างเงินช่วยเหลือแบบรายเดือน เพื่อให้ครอบครัวผู้สูญเสียชีวิตได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในอนาคต พาไปชมบรรยากาศที่สำนักงานทะเบียนที่ว่าการอำเภอเมืองลพบุรี ผู้ประสงค์จะสมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาจากหลายสาขาอาชีพ ต่างทยอยเดินทางมาพบนายทะเบียนอำเภอหรือนายทะเบียนท้องถิ่น เพื่อติดต่อขอรับใบสมัครหรือใบสว2พร้อมแบบข้อมูลแนะนำตัวหรือใบสว3และแบบหนังสือรับรองความรู้ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ หรือทำงานในกลุ่มที่สมัคร โดยทั้ง 11 อำเภอมีผู้ประสงค์จะสมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาแล้วกว่า 50 คน นายทรงพลวิชัยขัดคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเปิดงาน 42 ปีพิษณุเวช Happy Healthy 2024 สู่ผู้นำทางการแพทย์ในภาคเหนือ มุ่งมั่นพัฒนาศักยภาพความเป็นหนึ่งในด้านสุขภาพ และเป็นศูนย์การรักษาโรคซับซ้อนที่มีความเชี่ยวชาญ ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาพิษณุโลก ภายในงานมีมหกรรมตรวจสุขภาพฟรี การเสวนาเทรนสุขภาพ นิทรรศการให้ความรู้เทคโนโลยีการรักษาโรคซับซ้อนของทีมแพทย์เฉพาะทาง และทีมสหสาขาวิชาชีพครอบคลุมทุกสาขา ปิดท้ายกันที่จังหวัดพิจิตรว่าที่ร้อยตรีขันชัยทันที่มารองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรประชุมเชิงปฏิบัติการสานสัมพันธ์เครือข่าย To be Number One ระดับจังหวัด โครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One จังหวัดพิจิตรโดยอาศัยความร่วมมือของทุกภาคส่วน ซึ่งปีที่ผ่านมาจังหวัดพิจิตรได้ดำเนินการ To be Number One อาทิ กิจกรรมค่ายพัฒนาสมาชิก To be Number One ค่ายพัฒนาศักยภาพแกนนำ To be Number One Camp การประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One Idol ระดับภาคเหนือเป็นต้น